ได้1 7 6นะฮะตรงๆ4งวดนะฮะก็ขอให้เข้าอีกแล้วกัน สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะฮะก็กลับมาพบกันนะสำหรับในคลิปนี้สูตรนี้นะครับเป็นสูตร192นะฮะเป็นสูตร3ตัวบนทั้งตรงแล้วก็กลับนะครับแต่ในงวดที่แล้วเป็นตัวตรงนะครับงวดวันที่19เนี่ยลงเป็นงวดแรกนะฮะเนาะอ่ะลงงวดแรกก็ขอให้ถูกเลยแล้วกันสถิติย้อนหลัง4งวดติดนะครับเนาะเข้ามาตั้งแต่ในวันที่10กันแล้วหลักร้อยเด่น2ตัวหลัก10 2ตัวหลักหน่วยก็จะเป็นในเด่น2ตัวอ่ะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะใครชอบก็ซื้อไว้ติดไว้แล้วกันสำหรับท่านไหนที่ไม่ชอบก็ผ่านได้นะฮะผลที่ออกเลยก็จะเป็นนะครับในที่ใน7 7 7 4นะฮะก็มา774ตรงๆนะฮะในงวดวันที่10ถัดมาวันที่12นะครับ0 1 5 6 3 4ในหลักหน่วยนะครับผลที่ออกก็จะเป็นในที่ใน0 4 5นะครับก็มาใน0 5 4นะเป็นในตัวกลับในงวดนี้นะครับแล้วก็วันที่14นะฮะผลที่ออกก็จะเป็นในที่ใน6 4 7นะฮะก็มาในที่ใน6 4 7นะตรงๆนะครับแล้วก็วันที่17นะฮะผลที่ออกก็เป็นในที่1 7 6นะก็มา1 7 6ตรงๆนะครับนั่นแหละวันที่19ขอให้ถูกตรงๆเข้าตรงๆอีกแล้วกันหรือ อ่ะนะครับสำหรับในสูตรนะฮะก็มาหาในหลักร้อยกันก่อนเลยนะครับสำหรับในหลักร้อยนะครับเราก็จะนำเนาะในที่ในหลักนะครับในหลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคงที่3หลักพันคูณ4นะฮะหลัก10คูณด้วยเลขคงที่2คูณกันได้เท่าไหร่ก็จับไปเพิ่มแต้มนะครับในหลักร้อย2 3เป็น6นะครับ0คูณอะไรได้0เนาะนะครับ5 2เป็น10 6บวก0บวก0เป็น6 0บวกเพิ่มแต้ม6กับ7นะฮะในหลัก10ในหลักร้อยเนาะส่วนในหลัก10นะฮะก็นำหลักแสน คูณด้วย20,000ก็จะคูณด้วย2นะฮะพันคูณด้วย5หลักร้อยคูณ2ตัวนะครับเลขคงที่3กับ5หลัก10ก็คูณด้วยเลขคงที่2งวดถัดไปก็คูณเหมือนกันนะครับก็บวกกันได้เท่าไหร่จับไปลดแต้มนะครับ2 2เป็น4 2 2เป็น4 0คูณอะไรได้0 0คูณ3ได้0 0คูณ5ได้0 5 2เป็น10 4บวกกับ4ก็จะเป็น8นะส่วนลดแต้มไปก็จะเป็น7ได้แล้วนะฮะในหลัก10ส่วนในหลักหน่วยนะครับก็นำในหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่9หลักร้อยคูณด้วย5นะครับหลัก10คูณ2ตัวเนาะ5กับ8นะครับแล้วก็หลักหน่วยคูณด้วยเลขคงที่8 92 เป็น 18 นะครับ0คูณอะไรได้ 0 55 เป็น 25 นะครับ 85 เป็น 40 5 เป็น 40 ก็จับบวกกันนะครับ3บวกกันกับ8บวกกันกับ5เป็น3เนาะเพิ่มแต้มไปเป็น 4 หลักหน่วยก็เพิ่มแต้มนะครับ ก็จะมีหลักร้อยเนาะหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยที่เพิ่มแต้มหลัก10จะเป็นลดแต้มผลออก774นะฮะนี่ก็774นั่นแหละนะครับ ถัดมาก็เลขคงที่ตัวเดิมเลยนะครับเหมือนกันกับในงวดที่แล้วนะครับ83เป็น24 84เป็น32 72เป็น14นะครับ4บวกกันกับ2เป็น6 6บวกกับ4เป็น0เพิ่มแต้ม ส่วนในหลัก10นะฮะ85เป็น4 8 52เป็น10เนาะ82เป็น16นะครับ8คูณ5 85เป็น40นะฮะ73เป็น21 75 35เนาะ72เป็น14จับบวกกัน6บวกกับ4ได้0เหลือ1บวกกับ5นะครับได้6 0บอกลดแต้ม ส่วนในหลักหน่วยนะครับ59เป็น45 5 75 35 75 78นี่ก็จะได้ในที่ใน56นะฮะ4คูณ8เป็น32 5บวก5เป็น10 5บวกกันกับ6นะฮะเป็น11 1บวกกับ2นี่ก็จะได้ในที่ใน3นะครับก็เพิ่มแต้ม ผลออก0 4 5นะฮะก็จะเป็นในที่ใน0 5 4นะงวดนี้ไม่ได้มาตรงๆ ถัดไปนะครับเนาะ83นะฮะเป็น24 64 64เป็น24นะครับ42เป็น8 4บวกกับ4เป็น8 8บวกกับ8เป็น16เพิ่มแต้มไปเป็น7ส่วนในที่ในหลัก10นะฮะ52เป็น10 82เป็น16 65นะครับอันนี้ได้0นะ42เป็น8 6บวกกันกับ8เป็น14นะฮะลดแต้มไปก็จะเป็น3ส่วนในหลัก หน่วยนะฮะ95เป็น45 0คูณได้0 45เป็น20นะฮะ4คูณ8เป็น32 5 8 5เป็น40นะครับ5บวกกันกับ2ก็จะเป็น7เพิ่มแต้มไปเป็น8ก็ผลออก6 4 7นะฮะก็จะเป็นในที่ใน6 4 7นะมาตรงๆนะฮะถัดไปก็เหมือนเดิมนะครับเนาะ93เป็น27นะ44เป็น16 42เป็น8นะครับ7บวกกับ6เป็น13 3บวกกับ8เป็น11เพิ่มแต้มไปเป็น2ส่วนในหลัก10เนาะก็2 2เป็น4นะฮะ9 2เป็น18 4 5 20 6 3นะครับเป็น18 6 5 30 4 2 เป็น 8 4 บวกกันกับ 8 เป็น 12 2 บวกกับ 8 เป็น 0 นะครับเหลือ 8 นะลดแต้มไปเป็น 7 ส่วนในหลักหน่วยนะฮะ9 2 เป็น 18 6 5 นะครับ 4 5 20 4 คูณ 8 เป็น 32 7 8 นะครับเป็น 7 คูณ 8 เป็น 56 8 บวกกับ 2 เป็น 0 เหลือ 6 นะฮะเพิ่มแต้มไปเป็น 7 ผลออก 176 นะฮะสูตรคำนวณได้ 1 7 6 นะฮะตรงๆ 4 งวดนะฮะก็ขอให้เข้าอีกแล้วกันนะครับล่าสุดนะฮะ32 เป็น 6 4 4 เป็น 16 นะฮะ72 เป็น 14 จะบวกกันเนาะในตรงนี้ก็จะได้ในที่ใน 6 นะครับเพิ่มแต้มไปเป็น 7 หลัก 10 นะครับ4 2 เป็น 8 2 2 เป็น 4 4 5 20 เนาะ1 3 ได้ 3 1 5 ได้ 5นะครับ7 2 เป็น 14ก็จะบวกกันนะครับ5บวก8บวกกันกับ 4 เป็น 12 2 บวกกันกับ 3 เป็น 5 5 บวก 5 เป็น 10 เหลือ 4 นะครับลดแต้มไปส่วนในหลักหน่วยนะครับ49 เป็น 36 1 5 ได้ 5 นะฮะ75 78 เป็น 56 นะครับแล้วก็6คูณ8 6 8 เป็น 48 5บวก5เป็น 16 บวกกับ 6 เป็น 12 2 บวกกับ 8 เป็น 0 เพิ่มแต้มไปเป็น 1แล้วก็ล่าสุดนะฮะสูตร 3 ตัวในสูตรนี้นะครับก็จับ 3 ตัวสูตรก็จะเป็นในที่6 6 4 0 6 4 1 6 3 0 6 3 1 แล้วก็ 7 4 0 7 4 1 7 3 0 แล้วก็ 7 3 1ล่าสุดนะครับสูตร1นะครับสูตร192นะก็ วันนี้ขอให้ถูกอีกแล้วกันในสูตรนี้อย่าลืมนำไปตัดนะเผื่อมันจะมาล่างนะหลายๆงวดที่ทำไปเนี่ยงวดแรกก็ลงก็มักจะตัดเข้า2ตัวเนาะหรือบนหรือล่างนี่แหละนะครับก็ขอให้ถูกอีกแล้วกันนะครับสูตรนี้สถิตินะฮะก็จะเป็นในที่ใน4นะ4งวดติดๆเลยนะครับตั้งแต่วันที่10ไปแล้วนะครับก็หลักร้อยเนาะเป็น7 7 4นะก็มา ตรงๆนะครับแล้วก็ถัดมานะครับเป็น0 5 4เนาะวันนี้ไม่ได้มาตรงๆนะครับแล้วก็วันที่14นะฮะผลออกเป็น6 4 7รอบนี้ก็มาตรงๆนะครับแล้วก็วันที่17นะครับผลออก1 7 6นะก็มาตรงๆนะครับยังไงก็ขอให้มาตรงๆถูกตรงๆกันอีกแล้วกันนะครับสำหรับในที่ในสูตรนี้ชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันสำหรับท่านใดที่ไม่ชอบก็ผ่านได้ถ้าในงวดที่แล้วนะครับถ้าจับชุดกันมันก็จะได้นะครับในที่ใน1 1 7 6 1 7 7 1 8 6 1 8 7 2 7 6 2 7 7 2 8 6 2 8 7เนาะทั้งงวดที่แล้วนะครับสูตรนี้ได้8ชุดนะฮะยังไงก็ขอให้เข้าตรงๆเหมือนในงวดที่แล้วแล้วกันนะครับชอบก็ซื้อไว้ติดไว้ไม่ชอบก็ผ่านได้นะหรือนำไปเปรียบเทียบกันกับในสูตรอื่นก็ได้นะครับเนาะนี่สูตรนี้นะครับก็เข้า3ตัวเหมือนกันนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ